สวัสดีค่ะ หมอสุพัตรา แสงรุจิ อดีตหมอรังสีรักษาและเวชศาสตร์นิวเคลียร์โรงพยาบาลศิริราช ขณะนี้เกษียณอายุราชการแล้วนะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ ซึ่ง เราคงเคยได้ยินบ่อยๆ และตัวเราเองก็คงจะเกิดปัญหานี้บ้างในบางรายนะคะ เราพบโรคนี้บ่อยในคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ หรือไม่คนไข้ที่กินยาที่เกี่ยวกับขยายหลอดลมนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อตรงหูรูดของหลอดอาหารส่วนล่างตรงที่เป็นทางเปิดให้อาหารลงสู่กระเพาะอาหารหย่อนตัวนะคะ รูดไม่สนิท เมื่อเวลาที่อาหารอยู่ในกระเพาะแล้วกระเพาะจะหลั่งน้ำย่อยซึ่งเป็นกรดเกลือออกมาย่อยอาหาร กระเพาะบีบตัวทำให้คลุกเคล้าอาหารเข้ากับกรด ทำให้น้ำกรดกระชอกขึ้นมานะคะในหลอดอาหาร หลอดอาหารก็จะอักเสบ เมื่อมีการอักเสบการปิดของหูรูดก็ ยิ่งไม่สนิทมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันอักเสบบวมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะต้องกำจัดสาเหตุนะ ทำยังไงหมอที่โรงพยาบาลเขาก็จะให้ยานะคะ เพื่อทำให้กรดเนี่ยไหลย้อนขึ้นมาได้ลำบากมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถจะช่วยตัวของเราเองได้นะคะ รักษาหมอโรงพยาบาลก็กินยาไป ส่วนของเราเราก็ช่วยตัวของเราเองไปด้วยนะคะ เบต้ากลูแคนเนี่ยมีความเด่นในเรื่องของการรักษาการอักเสบนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วย มันจะจับกับเด็กสติน1ของแมคโครฟาจ แมคโครฟาจก็จะไปกระตุ้นไฟโบรบลาสต์นะคะ ให้หลั่งคอลลาเจน แล้วก็อิลาสตินกับไฮยาลูโรแนนนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะมีการ กำจัดเชื้อแบคทีเรียโดยการกระตุ้นเม็ดเลือดต่างๆ ออกมาต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียที่มาพร้อมกับอาหารนะคะ ทำให้แผลเนี่ยหายเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อแผลมันหายสนิท หูรูดก็จะปิดสนิทเช่นเดียว เบต้ากลูแคนนอกจากจะช่วยเรื่องของการอักเสบแล้ว มันเป็นโพลีแซคคาไรด์แบบโซ่กิ่งนะคะ ซึ่งไม่ละลายน้ำ อาจจะมีบางส่วนที่ละลายน้ำได้บ้างนะคะ แต่มัน จะดูดน้ำพองตัวขึ้นมาอย่างมากกลายเป็นเจลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรากินเบต้ากลูแคนหลังอาหารเนี่ย มันก็จะดูดน้ำกลายเป็นเจล ปิดอยู่ตรงทางออกตรงส่วนล่างของหลอดอาหาร ทำให้เหมือนกับเป็นปลั๊กอุดอยู่ ทำให้เวลาที่กระเพาะอาหารบีบตัว ส่วนของอาหารที่เรากินเข้าไปก็มีน้ำน้อยลง เพราะว่าน้ำถูกดูดซึม กรดเกลือที่ผสมกับน้ำย่อยอื่นๆก็ถูกดูดซึมไปอยู่ในเบต้ากลูแคนหมด มันก็ไม่สามารถจะกระชอกเข้ามาในหลอดอาหารได้นะคะ อันนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเบต้ากลูแคนมีประโยชน์ในคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อน ค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.